สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลและรายการคดีเด็ด คดีเด็ดเสาร์นี้มีอะไรไปดู ความจริงยังเหลืออีกทางเลือกนะเฉาะแปลงเพศเอาให้สวยกว่าเมียไปเลย
ขอขอบคุณ
บ้าแบบนี้สงสัยจะไม่โดนคลื่นละมั้งโดนแข้งมามากกว่า
ขอขอบคุณ
แม้ถ้าคืนนั้นพ่ออยู่แทนอยากรู้จังว่ามันจะจบยังไง
ขอขอบคุณ
เมียแกก็เชื่อฟังดีให้ติดคุกก็ไปแต่แกล้งลืมไปประกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอขอบคุณ
งานนี้ไม่คุ้มแต่ก็ดีแต่รู้ว่าเวอร์จินแปลว่าอะไร
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้ผู้กำกับงงเพราะตั้งแต่เป็นตำรวจมายังไม่เคยโดนตำรวจจับ
ขอขอบคุณ
ยังดีที่คุณตำรวจเข้ามาเจอก่อนถ้าสามีมาเจอก่อนแล้วก็มีตบ
ขอขอบคุณ
ซาเล้งคันนี้ยังไม่แน่จริงมีแค่สากกระเบือ ยังไม่ถึงเรือรบ
ขอขอบคุณ
แค่นี้ก็ปวดหัวแย่อยู่แล้วพาไปโรงพักเดี๋ยวก็ปวดหนักเข้าไปใหญ่
ขอขอบคุณ
เมาและอ้วกแบบนี้ตำรวจเขาก็รู้สิว่ากับแกล้มเป็นอะไร
ขอขอบคุณ
ถ้าจับขโมยได้เอามามัดติดกับทีวีแทนรีโมทแล้วคุณยายก็ตะโกนสั่งช่องเจ็ดกด
ขอขอบคุณ
เข้าซอยห้าทำไมน้องทำไมไม่เข้าซอยอารีใจดีทั้งซอย
ขอขอบคุณ
อย่างนี้หมอเขาถึงว่าความอ้วนเป็นอันตรายต่อสุขภาพเพื่อน
ขอขอบคุณ
นี่แหละนะที่เขาว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งเหมือนเด็ก
ขอขอบคุณ
อย่างนี้ไม่ใช่ชงกระจอกแล้วมันบ้า
ขอขอบคุณ
สลับกางเกงได้ยังไงตำรวจยังหาคำตอบไม่ได้ระวังกางเกงคุณตำรวจให้ดีล่ะเดี๋ยวล่อนจ้อนไม่รู้ตัว
ขอขอบคุณ
แย่เลยนะลิ้นขาดอย่างนี้กินอะไรก็ไม่อร่อย
ขอขอบคุณ
อย่าว่าแต่หมาเลยถ้าควายมันเห่าได้มันคงเห่าแล้วกลนสนวกหูเชียว
ขอขอบคุณ
ใครตัวสูงอย่าไปยืนใกล้มันล่ะเดี๋ยวมันตีเตี้ยหมด
ขอขอบคุณ
หมดกันต้องแขวนโม่งละคราวนี้
ขอขอบคุณ
ถ้าเมียตำรวจมาเห็นตอนล้วงคงงง ว่าทำไมเมียน้อยแก่จัง
ขอขอบคุณ
ให้เอาขวดทิ้งแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้ต้องโทษกระติกน้ำร้อนมันไม่ดีมันร้อน
ขอขอบคุณ
แกล้งง่อยนะมันยากแกล้งเด็กง่ายกว่าเยอะ
ขอขอบคุณ
สงสารเจ้าของใดกลับมาเป่าผมมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ขอขอบคุณ
ลุงนี่ก็เหลือเกินใช้ตำรวจเข้าไปพัดเตาใช้เขาไปซื้อเนื้อสิเขาจะได้ไป
ขอขอบคุณ
ออกจากโรงพยาบาลได้ลูกกรอกระวังจะโดนจับปิ้งเป็นลูกกรอกอีสาน
ขอขอบคุณ
อะไรอะไรก็ผ่าซะสวยแล้วไปผ่าเอาแรงออกสักหน่อยไหมน้องตำรวจเขาเหนื่อย
ขอขอบคุณ
เวลานะมีน้อยคดีนะมีเยอะใครอยากดูต่อต้องรอเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ